ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน
นึกไม่ถึงเลยค่ะว่าคุณพระจะอาการหนักจนต้องเข้า ไอ ซี ยู แบบนี้
แต่คุณพระท่านเป็นคนดีค่ะ บุญต้องรักษาให้รอดปลอดภัยจากการเจ็บไข้ครั้งนี้ไปได้แน่นอนค่ะ
คุณดอกรักก็เป็นคนดีค่ะพระต้องคุ้มครองคุณดอกรักและครอบครัวอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณสีดากับคุณบุตรหลันมากๆเลยนะคะที่กรุณามาเยี่ยมคุณพระ
โหยพอทราบข่าวเนี่ยก็รีบมาเลยนะคะ โถ จะไม่ให้รีบมาได้ยังไงล่ะคะ เรามันคนกันเองกันแท้ๆ จริงไหมจ้าสีดา
จริงจ้ะ สวัสดีค่ะคุณหน่วยนาฏไม่รับไหว้ซะด้วย สงสัยคงจะกระดากเป็นเมียเอกแต่มาเยี่ยมไข้ผัวสายกว่าเมียรองอย่างคุณดอกรักซะอีก โอ๊ยสวัสดีค่ะ โอ้โห อุ๊ยตายแล้วลูกชายคุณหน่วยนาฏคนนี้อุ้ยเห็นกี่ปีกี่ปีนี้ก็ยัง smart หล่อเหมือนเดิมเลยนะคะ
อืม จริงด้วย เสียดายเสียดาย แต่งงานซะตั้งแต่ยังหนุ่มๆ นี่ตอนแต่งงานนะทำเอาสาวๆ ในบางกอกนะอกหักกันเป็นแถวเลยโธ
นั่นน่ะสิ
ขอบคุณคุณสีดาคุณบุญหลันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมีข่าวคืบหน้าอะไรดิฉันจะรีบแจ้งไปให้ทราบอีกครั้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ นี่นางคุณนายเขาไล่เราสองคนเหรอเธอ
ไม่รู้เหมือนกันนะคงงั้นมั้ง
โอ้ยฉันละกุ้มคุณพระนอนไม่รู้สติอยู่ที่โรงพยาบาลมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
คุณนายดอกรักแกคงเป็นกังวลมากนะป้า ออกจากบ้านไปนั่งเฝ้าคุณพระที่โรงพยาบาลแต่เช้าทุกวัน กลับมาก็ดึก ข้าวปลาอะไรก็ไม่ยอมกิน ดูผอมลงไปเลยป้า
อืมเป็นใครจะกินลงวะผัวจะเป็นจะตายเดาไม่ออก เดี๋ยวเอานี้ขึ้นไปเก็บก่อน
จ้ะ
ไอ้คุณพระบ้า จะอยู่ก็ไม่อยู่จะตายก็ไม่ตาย แต่ถ้าตายก็ดีนะ ฉันจะได้หมดกังวลสักที หนังสือธรรมะ คุณพระ นกแสก
ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงใช่ไหม
ในที่สุด โอ้ย โล่งใจจริงๆ ทำไมฉันถึงมีความสุขอย่างนี้
ดอกรัก
ค่ะ
คุณแม่ฉันอาการไม่ค่อยดีเลย กำลังช็อกอยู่ คงต้องอาศัยพึ่งพาดอกรัก ช่วยดูแลจัดงานศพให้คุณพ่ออย่างดีด้วย
ค่ะ คุณต่อไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะจัดงานให้คุณพระอย่างสมเกียรติที่สุด
ขอบคุณมาก ฝากด้วยนะ
ค่ะ ระบิน ริน ระดม พวกเราจะต้องจัดงานใหญ่ จัดงานให้คุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายกันนะลูก
ดวงใจของคน วกวนเวียนไป ดีและร้ายบังบทไว้ลวงพรางสายตา หลังบุญพอพูนไปด้วยตัณหา ชา
พ่อทิ้งเราไปแล้ว
สนิมด้วยยิ้มพิมพ์ใจ
พ่อทิ้งเราไปแล้วพ่อทิ้งเราไปแล้วอ่ะพ่อทิ้ง พ่อไม่อยู่แล้วอ่ะไปสิ
เงาตามตัว กรรมจะไล่ตามความชั่วไปไกลแสนไกล
พ่อทิ้งเราไปแล้ว
แม้เอาชุดขาวมาคลุมห่มไว้ ไม่เคยมีใครพ้นกรรม
พ่อทิ้งเราไปแล้ว ไปสิ ไปสิ ไปสิพ่อไม่อยู่แล้วพ่อไม่อยู่แล้วไปสิพ่อไม่อยู่แล้วพ่อไม่อยู่แล้วพ่อไม่อยู่แล้ว
ในที่สุด ฉันก็ได้หายใจโล่งโปร่งใจสักที
คุณพี่ ทำไมคุณพี่ทิ้งฉันไปอย่างนี้
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน